สวัสดีครับคุณผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้เรามาทำปุ๋ยเปลือกไข่กันนะครับ เราจะต้องเตรียมก็มีเปลือกไข่นะครับ
ปลาไข่
มีผงผงชูรส
มีผงชูรสด้วย
แล้วก็เกลือนะครับ
เกลือ
สามอย่าง
สามอย่างนะครับ
อันนี้เปลือกไข่ก็เปลือกไข่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ปริมาณไม่ไม่จำเป็นนะครับ จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่แต่ว่า
ใช่ครับ
อันนี้ของผมนี่ผมเก็บไปนานแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มันก็เลยเยอะ
ตำ ใช่แล้วก็ตำตำตำให้เหม็น
จะทุบ
ทุบ
จะทุบแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้มันละเอียดกว่านี้เราต้องใส่ครกนะครับ ตำ เดี๋ยวลองเอาใส่ครกตำดูนะครับ
ต้องปอกปอกให้ละเอียดก่อนนะครับทุบ
ช่วง ช่วงนี้ก็พอดีน้ำมันกำลังจะท่วมนะครับ ที่ทำงาน
ใช่
ที่ทำงานผมปิดที่ทำงานนะครับ ก็เลยมีเวลาอยู่บ้านเลยมีเวลาเอาเปลือกไข่มา ฝนตกนะครับ ออกไปถ่ายคลิปในป่าไหนไม่ได้เลย อยู่บ้านก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลย เอ้ย เปลือกไข่มี ก็เลยมาลงคลิปเปลือกไข่ดีกว่า ใช่ไหมครับ ละเอียด
ทำให้ละเอียดแล้วก็เดี๋ยว
ละเอียดมากละเอียดน้อยไม่สำคัญนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยเมื่อยมือท็อปช่วยพ่อตำเลยอ่ะ
ครับ สนุกเลยสนุกสนุกมากท่านผู้ชม สนุกแบบตีไข่แบบนี้ ถ้าผมเป็นเด็กๆผมก็ตีไข่แบบนี้แหละ ผมตีไข่เหมือน เหมือนเด็กเป็ดเลย ไม่ละเอียดเลย ไม่เยอะๆเลยอย่า
ต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำด้วยนะครับ ถ้าให้เด็กทำนะครับ
ด้วยนะครับหนูเอายันเอาอันเยอะๆเลย
พอพอเราตำพอมันเริ่มละเอียดนะครับ มันจะเป็นฝุ่น เป็นฝุ่นแล้วฝุ่นมันเข้าจมูก
ใช่
มันจะไอนะครับ มันจะทรมาน ก็หาถุงหรือหาผ้าอะไรมาคลุมแบบนี้นะครับ มันจะได้ แต่มันบางทีไม่ไม่ต้องจำเป็นเอาละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ไอ้
แต่ว่าผมอยากจะลอง ให้มันละเอียด
ไอ้กิ้มผม
มากๆ สูตรนี้เอาไปใช้กับตำพริกป่นก็ได้นะครับ ใคร ชอบกินพริกป่นแล้วชอบตำแล้วมันปวดแสบปวดร้อนนะครับ เอาสูตรนี้ไปใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ละอองมันจะได้ไม่ออกมาเข้าตัวเข้าจมูกเรานะครับ
พ่อเป็นเด็กสารยะนะเนี่ย โอ้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่
นี่ละเอียดแล้ว เอาไปเอาอันนี้มาใส่ครับ
เดี๋ยวเทใส่กระมัง
กระมังใส่นะครับใส่
ถ้ามันมีเยอะก็ถ้ามันมีเยอะเราก็ตำทีละนิดนะครับ
นี่ ผมก็รู้แล้วล่ะ
ได้แล้ว
นี่
ได้แบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปให้มันใส่หยุยใส่หยุยนะครับ จะได้กินเป็นนะครับ
นี่อันนี้เกลือนะครับ
ถ้าใครกินเป็นก็กดไลค์กดแชร์ช่องท็อปด้วยนะครับ
ผมนี่เปลือกไข่มันเยอะนะครับ เปลือกไข่มันเยอะก็ใส่
นะครับ เกลือไปเลย
เกลือไปเยอะๆหน่อยก็ได้ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีสูตรนะครับใส่เยอะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็น
นะครับ
อืมใส่หมดเลย กี่ช้อนไม่รู้ไม่ต้องนับ
นะครับ
<laughs> ทำให้ทำให้มันง่ายนะครับอย่าไปทำให้มันยากไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมานับ
ถ้านับจะยากนะครับ
อืม
ถ้ายากปุ๊บเราขอ
ใส่ อันนี้ก็ ใส่เท่าๆกันกับเกลือเลยนะครับ ใส่น้อยกว่าก็ได้นะครับ ใส่น้อยกว่าก็ได้ใส่เท่ากันก็ได้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเทให้ครับ
อืม
แอบ
เอาคนชอบคนคนให้เข้ากัน
ก็ละ ก็ละ
คนให้เข้ากัน
ไม่เข้าคน
ไข่ก็คนอย่างนั้น นี่คนให้เข้ากันแบบนี้นี่
อ่าฮ่าคือว่าตักกิน มา อ้าวทำไมต้องให้ไข่ขึ้นมา
มันจะได้เข้ากัน
โหน่าอร่อยนะเนี่ยพ่อกินดิ
อ้วกเด้ <laughs> นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ไปใส่ต้นไม้เลยนะครับ
พ่อเอาเกลือ
ท็อปลอง ท็อปลองเอาไปใส่ต้นไม้ให้พ่อดิถือไป
พ่อเอาเอาเกลือกินได้ไหม
ไม่ต้องยกไปก็ได้มา พอเอาไปแค่นี้
อ้าว
เดี๋ยวลองเอาไปใส่
ต้นกระถางเรานะ
ต้นต้นอะไรดีต้นตาล
ต้นตาลนะครับ
ใส่ต้นตาลก็ได้นะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม
นี่
อันนี้ต้นชวนชมกับตะบองเพชร
<laughs>
โรยนิดๆอันนี้
ต้นผี
ลิ้นมังกร
ด้วย
ต้นโพ โพเกาะหินนะครับก็โรยๆบนก้อนหินเพราะว่า ต้นโพต้นนี้มันไม่มีมันไม่มีดินนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราต้อง
พวกนี้ก็ใส่ได้นะครับพวก ใบกะเพรา